สวัสดีครับผมเขียวใบท่อมนะครับวันนี้แนะนำกับดักตัวนี้นะครับ เป็นแบบมีฟันนะฮะ เหล็กหนาประมาณ2มิลนะครับ แหนบก็หนาพอสมควรทีเดียว นะครับใช้ไกแบบ เหยียบนะครับกลไกแบบเหยียบเหมือนเดิมนะฮะ การวางกลไกก็วางด้านข้างนะครับ จะได้เซ็ตง่าย นะฮะ ก็ ตัวนี้นะครับ บอกราคาเลยนะครับ150 บาทนะครับต่อตัว นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัด ราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับในข้อความรายละเอียดนะขนาดก็5นิ้วกว่าๆเกือบ6นิ้ว นะ ก็สำหรับที่หลายท่านที่ถามหามานะเดี๋ยวลองดูกันว่าการทำงานของเขาก็คือเมื่อเหยียบก็จะหนีบเลยนะครับ นี่นะครับพอหนีบแล้ว ตัวไกก็จะหลุดออกนะครับ อันนี้นะครับเขาจะล็อก กันไม่ให้อ้านะครับ เป็นแหนบในตัวแล้วก็มีฟันติด ก็คือดึงไม่ออกนะครับยิ่งดึงยิ่งหนีบเข้านะ ยิ่งดึงยิ่งหนีบเข้าไปเรื่อยๆนะ ยิ่งดึงยิ่งหนีบเข้าไปเรื่อยๆไม่มีหลุดนะครับ จะหลุดก็คือต้องเอาคีมคีบตรงนี้กดลง แล้วก็ดึงออก โอเคนะครับ